สวัสดีค่ะพบกับเป้ที่ช่อง Southern ทุกขานะคะ คลิปนี้จะพูดถึงรถไซส์กลางรุ่นไหนจะถูกใจคุณระหว่าง Honda Civic Gen สิบเอ็ด กับ Toyota Corolla Altis จะเป็นยังไงมาติดตามกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงรถขนาดกลางนะคะสองรุ่นนี้นะคะ ถือว่าโอ้โห ออกมาเปิดตัวพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก็เป็นคู่ชกที่ดุเดือดไม่มีใครยอมใครนะคะ ต้องยกให้ว่าเป็นคู่มวยที่เรียกง่ายๆว่าสมน้ำสมเนื้อนะคะ ถือว่าเป็นเจ้าตลาดในกลุ่มรถยนต์ขนาดกลางเลยก็ว่าได้นะคะ เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว แต่ว่าคลิปนี้นะคะไปเอารายละเอียดมาให้คุณผู้ชมลองได้ฟังแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูว่าเอ๊ะรุ่นไหนกันแน่นะคะ ที่น่าใช้และเหมาะกับคุณผู้ชมมากที่สุดมาลองดูกันเลยค่ะ ดีไซน์ภายนอกนะคะ เราจะเริ่มกันที่ Honda Civic ใหม่นะคะ การออกแบบของเขานะคะ ก็จะเน้นเส้นสายในแนวนอนที่ยาวต่อเนื่องจากด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย การจัดวางโครงสร้างสไตล์ Low and Wide นะคะ ก็มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ตัวถังกว้างและยาวขึ้นกว่าเดิม ใช้เทคโนโลยี Roof Brace นะคะ ในการประกอบตัวถังเพื่อลดรอยต่อบริเวณหลังคา ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็ออกแบบภายใต้แนวคิด Fine Morning มาพร้อมคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ ลายรังผึ้งนะคะ ก็ดูหรูหราดีนะคะ การจัดวาง layout แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้อย่างคล่องตัว แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงนะคะ ที่ไม่มีแอร์หลังมาให้นะคะ ดีไซน์ภายนอกนะคะของ Toyota Corolla Altis นะคะ ก็ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Shooting Robust นะคะ เน้นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยใช้สถาปัตยกรรมโครงสร้างยานยนต์ใหม่ หรือเรียกสั้นๆว่า ที เอ็น จี เอ นะคะ ในส่วนของภายในเขาได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิดของ Clean and Wild เหมือนกันนะคะ ตัวรถกว้างขวางดูหรูไม่แพ้กับ Civic มีออปชันและอุปกรณ์ต่างๆ ไว้คอยอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาต่างตรงที่มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเทียบกันแล้วนะคะ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เพราะว่านะคะเขาก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้ามองในเรื่องของความสดใหม่นะคะ Honda Civic ได้เปรียบมากกว่า เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ หก สิงหาคมนะคะ ที่ผ่านมานี้เอง แต่ว่าทาง Toyota Altis โฉมนี้นะคะ เปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็อาจจะเห็นวิ่งบนถนนไปเกลื่อนตาแล้วนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีเครื่องยนต์เดียวนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี โอ เอส ซี วี Tech Turbo สี่ สูบ สิบหก วาล์ว มาพร้อมกับ Turbo Charger ให้กำลังสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผันต่อเนื่อง ซี วี ที รองรับพลังงานทางเลือก อี แปดสิบห้า ประหยัดน้ำมันสูงสุดนะคะ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ซึ่งเครื่องยนต์ของเขานะคะก็พัฒนาแรงม้าขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นสายซิ่งนะคะ ที่จะนำไปต่อยอดความแรง และเขาก็จะมีเสน่ห์เรื่องของเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ คือรอบที่กวาดเร็วแล้วก็เสียงดังฟิวของ Blow Off Valve นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะเขามีเครื่องยนต์ให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ ซึ่งเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยขึ้นชื่อนะคะ เรื่องของความถึก อึด ทน แล้วก็พังยากมากนะคะ บางคนก็นำไปติดแก๊สเพื่อเป็นการประหยัดค่าเชื้อเพลิง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีทางเลือกที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตร ไฮบริดสี่สูบนะคะ ที่ให้กำลังสูงสุดนะคะ เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor นะคะ แรงดันไฟฟ้า หกร้อย โวลต์ ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบ Nickel Metal Hydride รวมพละกำลังทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ให้การประหยัดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ถ้านะคะ ถ้าใครเคยใช้รถยนต์ไฮบริดของ Toyota ก็จะรู้กันดีเลยนะคะว่าช่วย save ค่าน้ำมันไปได้หลายบาทเลย ประหยัดกันจนลืมไปเลยนะคะว่าต้องเติมน้ำมันในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะของ Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มาพร้อมเรื่องของเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยแบบอัจฉริยะ Honda Sensing ใหม่ที่ทำงานผ่านกล้องนะคะ มุมมองกว้างด้านหน้าช่วยตรวจจับรถยนต์และก็คนเดินถนนนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโฉมนี้นะคะก็ได้เพิ่มระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ด้วยในส่วนของ Toyota Altis นะคะ ก็มีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยมาให้ก็คือ Toyota Safety Sense ซึ่งนะคะ ระบบความปลอดภัยของทั้งสองรุ่นนี้ถือว่าให้มาครอบคลุมการใช้งานทั้งคู่เลยนะคะ ราคาค่ะ ราคา Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีให้เลือกกัน สาม รุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นนะคะ อาร์ เอส ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น อี แอล Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น อี แอล นะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ Toyota Corolla Altis มีให้เลือกถึง เจ็ด รุ่นย่อยเลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งจุดหก Limo ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งจุดหก จี ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดแปด Sport ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport หนึ่งล้านเก้าพัน บาท หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety หนึ่ง ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วนะคะ บางคนอาจจะชอบที่ความสดใหม่ แต่บางคนอาจจะชอบที่หน้าตา คนซื้อก็ไม่บ่น คนบ่นก็ไม่ซื้อ นานาจิตตังนะคะ เราห้ามความคิดของใครไม่ได้เนาะ จะเลือกรถก็ต้องถูกใจเรา ไม่มีรถคันไหนนะคะ สมบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ รถในแต่ละยี่ห้อก็มีข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันไป เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกับเป้ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ